หลังจากที่รอบที่แล้วเนี่ยผมได้มาทำเครื่องบินไปท่านผู้ชม คือรอบนั้นเนี่ยเครื่องบินของผมเนี่ยยังไม่ได้เร็วมากนะ แต่ว่าในรอบนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเครื่องบินของผมเนี่ยมันเร็วจนคุมไม่อยู่ <laughs> คุมไม่อยู่แบบคุมไม่อยู่จริงๆท่านผู้ชมนี่ นี่คือเครื่องบินของผม คือต้องบอกเลยว่ารอบเครื่องบินของผมเนี่ยเป็นใบพัดหมดเลยท่านผู้ชม มีปีกอยู่ด้านล่าง ไอพ่นดูไอพ่นข้างหลัง เยอะมากมีประมาณสิบกว่าไอพ่น <laughs> ไอพ่นเนี่ยเยอะมากนะฮะ มี missile สองอันอยู่ข้างหน้า จริงๆมันมีบอลลูนเนี่ยเยอะนะ เป็นสิบอันเลยท่านผู้ชม คือแบบเยอะมาก แล้วก็ในรอบนี้เนี่ยที่ผมมาเพราะว่ามันมีอัปเดตอันใหม่ คือเขาให้เราเก็บเนี่ย Moon Moonstone ใช่ไหม เออ อันนี้เนี่ยหนึ่งร้อยอัน แต่ผมเนี่ยไม่รู้ว่าเราจะได้อะไรนะ คือเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองมาเก็บกันดูท่านผู้ชม คือตอนแรกเนี่ยผมเก็บมาหน่อยนึงแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้ไปแลก spin อันนี้ คือมันได้ยากมากเลยนะ เออ สองชิ้นนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าได้ยากมาก เอาเป็นว่าก่อนที่เราเนี่ยจะออกบินผมขอดูในร้าน อ่ะ ซื้อมา ซื้อหมดฮะใบพัด อ่า อะไรอีก อืม โอ้โห ไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่มีอะไรเลยอ่ะ เกลือมาก โอเค โอเค เอาเป็นว่าตอนนี้มันมีอีเวนต์พอดี ผมต้องเก็บให้ได้หนึ่งร้อย โอ้โห เร็วมาก นี่ท่านผู้ชม ความเร็วของเครื่องบินของผม มันเร็วจนแบบว่า เออ มัน มัน มันเร็วมาก มัน <laughs> มันเร็วจนผมคุมจะไม่อยู่แล้ว อืมๆๆ เออ โอ้ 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 น่ะเห็นไหมท่านผู้ชม ผมบอกแล้วว่าความเร็วของเครื่องบินของผมมันเร็วจนผมไม่สามารถคุมมันได้ <laughs> เอาเป็นว่า อ่า รอบนี้จะไปประมาณแบบความเร็วคงที่ฮะ คือรอบนี้ไปประมาณนี้ เพราะว่าผมเนี่ยอยากจะเก็บของแดงก่อนไง อ่ะ เดี๋ยวเก็บอันนี้เนี่ยให้ถึงหนึ่งร้อยอันก่อนนะฮะ อืมๆ โอเค คือถ้าไปประมาณนี้เนี่ยผมยังสามารถคุมได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยเร่งความเร็วเมื่อไหร่มันคุมไม่อยู่แน่นอนท่านผู้ชม คือมันจะเร็วมาก เร็วจนแบบว่ามันคุมไม่ได้อะ <laughs> มันคุมไม่ได้จริงๆ อ่า เอาเป็นว่า อ่า อันนี้ผมมีป้องกันอยู่ โอเค ร่อนไปได้ อ่า โอเค ค่อยๆไป เรื่อยๆ ผมมั่นใจว่าเราเนี่ยสามารถเก็บได้ถึงหนึ่งร้อยฮะ คือต้องค่อยๆไปก่อน อ่ะ โอเค อันนี้หนึ่งชิ้น อ้อๆ ชน ชน อ้อๆ เรียบร้อยเลย ชนแค่สองทีเท่านั้น คือตอนนี้เราได้ห้าสิบสี่แล้วอะ คือไวมากเลยนะ โอเค เข้าอันนี้ อ่า คือมาเร็วมากครับ เมื่อกี้เนี่ยผมยังไม่ได้ใช้ไอพ่นนะ เออ ถ้าเกิดว่าผมใช้ไอพ่นเนี่ยมันจะพุ่งไปนานมาก คือมันจะพุ่งแบบนานมากท่านผู้ชม เพราะว่าไอพ่นของผมเนี่ยมีประมาณสิบกว่าอันเลยนะฮะตอนนี้ โอเค โอเค ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวขอเก็บดวงจันทร์ เก็บดวงจันทร์ไปก่อน เอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยน้ำมันของเราเนี่ยหมดแล้ว เดี๋ยวผมเนี่ยลองใช้ไอพ่นดู อืม มันจะนานมากท่านผู้ชม มันจะโคตรนาน คือบางทีทำ <laughs> มันทำให้ผมสงสัยบางทีว่าเมื่อไหร่มันจะหมดสักทีอะไรอย่างเงี้ย มันนานมากเลยนะ อืมๆ โอเค ไป คือไอพ่นยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ เพราะว่าเวลาเราเร่งสปีดเนี่ยมันจะอยู่นานมากท่านผู้ชม เห็นไหม เนี่ยมันอยู่นานมากเลยนะ ตอนนี้ยังไม่หมดเลยอะ คือไม่รู้มันจะไปหมดตอนไหน โอเค โอเค ผมยังเก็บได้เรื่อยๆ อ่ะ โอ๊ย หมดแล้ว โอเค อา ตอนนี้เราได้เท่าไร เก้าสิบสอง แล้วอะ ไวมาก เก้าสิบสอง ขาดอีกแค่ แปด อัน ออกรอบนี้ไปขอให้ได้ ออกรอบนี้ไปขอได้เลย เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย โอเค หนึ่งร้อย พอดีแล้วครับ อืม เก็บไม่ได้แล้ว เครื่องบินเราเริ่มร่อนต่ำลงเรื่อยๆ เฮ้ย ยังได้อยู่นะ เออ ยังได้อยู่นะเนี่ย เฮ้ย Blueprint Restock ครับ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวกลับไป เดี๋ยวกลับไป ตอนนี้ขอ ขอเก็บก่อน อืม เก็บก่อน เอา เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บไม่ได้แล้ว มันร่อนต่ำ โอ้โฮ ร่อนต่ำ คืออันนี้ อันนี้ยังได้อยู่ไหม โอ้โฮ คือไม่ได้แล้วครับ คือตอนนี้ผมมากี่เมตรแล้วเนี่ย ผมอยากรู้มากเลย <chuckles> มันร่อนไปแบบมันร่อนเรื่อย ๆ เลยอะท่านผู้ชม โอเค ๆ ๆ อา โอ้โฮ ร่อนนานมากเลยนะเนี่ย คือขนาดร่อนยังนานอะตอนเนี้ย โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมกด เอ๊ย กดกลับไปเลยดีไหม ขอเก็บอีกอันได้ไหม โอเค ไม่ทันแล้ว คือชน ชนหลายรอบเกิน เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยผมมีครบ หนึ่งร้อย แล้วครับ อะ เดี๋ยวลองมาแลกกับด็อกเตอร์ดู ด็อกเตอร์ผมมีครบ หนึ่งร้อย Moonstone แล้ว มาผมเลือกไปที่ Activate คือมันเป็นการสุ่มเปล่า อันนี้เหมือนเป็น เป็นกล่องกาชาเลยอะท่านผู้ชม ใช่เปล่า? เอ่อ Blood Moon Missile Blood Moon Missile <chuckles> ให้มาทำไมเนี่ย คือผมอาจจะต้องเก็บอีก หนึ่งร้อย อันเปล่าเนี่ย ใช่เปล่า เออ เขาบอกว่าให้เรากลับมาใหม่ หลังจากที่ Machine แบบว่าเสร็จสิ้นแล้ว อะไรงี้เหรอ คือแบบผมได้ Blood Moon Missile มา เนี่ย เอา เอาติดไว้ตรงนี้เลย อืม Blood Moon Missile แล้วก็ได้อะไรมาอีกไหม คือเหมือนว่าจะได้แค่ Blood Moon Missile มาอันเดียวอะท่านผู้ชม อ่า มีใบพัด อันนี้มีอยู่ สาม อะ ติดเพิ่มไป ติดเพิ่มไป ติด ติดเพิ่มไปให้หมด <chuckles> แล้วก็ อ่า เดี๋ยวขอสปรินต์ได้ทีหนึ่ง อันนี้เนี่ยขอใบพัดเลยได้ไหม ทีเดียว ผมขอทีเดียวได้ใบพัดเลย คือมา เฮ้ย อื้อฮือ สองร้อยห้าสิบ ท่านผู้ชม <chuckles> สุ่มกี่รอบมันก็ได้แบบนั้นแหละครับ คือผมสุ่มไปหลายร้อยรอบแล้วมั้ง คือ น ไม่ได้เงินก็ได้แค่นั้นแหละ เออ จริง ๆ ผมได้ ได้แค่เงินน่ะ ไม่ได้อะไรเลยท่านผู้ชม เฮ้ย หาง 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 หางเครื่องบินนี่เหมือนจะเป็นของใหม่ เฮ้ย ปีก โอ้โฮ มาขาย หก อันเลยเหรอ อุ๊ย ถังน้ำมัน โอเค อุ๊ย อันนี้ อื้อฮือ อุ๊ย บอลลูน อื้อฮือ โอ๊ย โอ้ ซื้อหมด โอ้โฮ ตังค์ไม่มี <chuckles> ตังค์ไม่มีแล้ว เดี๋ยวแต่งเครื่องแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นหาง หางเทพ หางเทพ เอาหางดีไว้ ไว้ตรงนี้ อา แล้วก็อันนี้เป็นบอลลูนครับ บอลลูนเนี่ยเดี๋ยวเราเอาไว้ข้างหน้าสักหน่อย อืม อ่า บอลลูนติดไว้ตรงนี้ อันนี้เนี่ยเป็นใบพัดดีหน่อย อันนี้ติดไว้ข้างหลังหน่อย อา แล้วก็ถังน้ำมันใหญ่ คือถังน้ำมันใหญ่ตอนนี้เนี่ยผมเริ่มจะไม่มีที่วางแล้วนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเอาอันนี้ออกมาก่อน แล้วก็ถังน้ำมันใหญ่ใส่ไปตรงนี้ อันนี้เป็นหางครับ เป็นหาง โอเค ติดไว้อย่างงี้เลย อา โอเค ประมาณนี้ ถึงเวลาทดสอบความเร็วแรงของเราแล้ว อืม ลุยเลย รอบนี้เนี่ยผมอาจจะไม่เข้าจุดแดง อื้อฮือ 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 <chuckles> อื้อฮือ อะไรวะเนี่ย <chuckles> โอ้โฮ คุมไม่อยู่ <chuckles> <laughs> คุมไม่อยู่ท่านผู้ชม มันแรงเกินนะ เออ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย อะไรอะ จุดดำๆคืออะไร เดี๋ยว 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 ขอ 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 return แป๊บนึง ขอ return แป๊บนึง อ่า โอเค ขอใหม่ ขอใหม่ เนี่ย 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 คือผมเข้าไม่ได้วะ อันนี้ เออ อ๋อ เดี๋ยวนะ ทำไมจุดดำๆนี่คืออะไรอะ เจอตัวอะไรด้วยอะ เออ ผมเจอตัวอะไรด้วยว่ะ อันนี้ผมเพิ่งเคยเจอเนี่ย ผมรู้สึกว่า ผมเพิ่งเคยเจอมีพายุฝนฟ้าคะนอง มีพายุผ่าอะไรด้วย เออ ไม่เคยเจอเลยนะเนี่ย อืม เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองเข้า เอ้ย ตัวอะไรอะ โอ้โฮ แล้วกัดทีหายแบบ หายครึ่งลำเลยท่านผู้ชม <laughs> หายไปครึ่งลำเลยอะ อา ๆ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยๆ เดี๋ยวค่อยๆ อืมๆ อุ๊ย แต่รู้สึกว่า พอเราเข้ามาในนี้แล้วมัน มันเหมือนมันจะได้เยอะขึ้นเปล่า เออ เนี่ยผมได้มา ร้อยยี่สิบ แล้วอะ ใช่ไหม ผมรู้สึกว่ามันได้เยอะมากเลยนะ ผม หรือว่าผมคิดไปเอง เออ มัน มันได้แบบเยอะมาก เออ เยอะ เยอะ เยอะจริงท่านผู้ชมเนี่ย ร้อยยี่สิบแปด ร้อยยี่สิบเก้า อะไรทำไมมัน มันขึ้นมาจากไหนอะ ร้อยสามสิบ มาฮะ และในตอนนี้เนี่ยผมขอมาดูร้านค้าสักหน่อย มี โอ้ Energy Shield เหรอ เออ ผมว่าอันนี้เนี่ยสำคัญว่ะ แต่ว่าเงินของเราเนี่ยไม่มีแล้ว ผมขอซื้อหางเครื่องบินมาก่อน อีเวนต์น่าจะใกล้หมดแล้วเปล่า เหลืออีกหนึ่งนาทีครับ ผมขอ เออ ขอ ขอ ขอคำก่อน ขอคำก่อน อีเวนต์จะหมดแล้วตอนนี้ คือมัน มัน มันได้เยอะมากเลยนะ เออ เนี่ย เนี่ย ร้อยหกสิบเจ็ด โอ้โฮ ผมไม่รู้ว่าผม <chuckles> มันบวกทีละสองหรือมันคูณสองวะท่านผู้ชม มันเหมือนแบบว่าเราเก็บแล้วมันจะได้คูณสองเลยอะ อันเนี้ย ในเนี้ย ใช่ไหม เออ เหมือนจะได้คูณสองนะ เออ เหมือนจะเพิ่มทีละสองแล้วมันไวมากอะ คือแบบไวมากๆ เวลาเก็บ โอเค โอเค ผมเร่งสปีด อืม เร่งสปีดไป อืม เร็วขึ้นนิดนึง โอ้โฮ เกือบหาย เกือบหายยกลำ เมื่อกี้เข้ากลางลำเลยนะไม่รู้ <chuckles> คือพอเร่งสปีดแล้วมัน มันเร็วมากเลยนะ อ่า โอเค อุ๊ย ร้อยแปดสิบสาม ผมน่าจะได้ประมาณ สองร้อย ได้นะเนี่ย ประมาณ สองร้อย ได้ไหม เหลืออีกประมาณ หนึ่ง นาที อืม ร้อยแปดสิบเก้า ร้อยเก้าสิบเอ็ด อ่ะ สองร้อย ขอ สองร้อย ขอสักประมาณ สองร้อย อืม โอ้ย ทันปะวะ อ่ะ ร้อยเก้าสิบแปด สองร้อย เออ สองร้อย พอดีเลย เอาเป็นว่าตอนนี้อีเวนต์ อ๋อ โอเค หมดพอดี เหลืออีกหนึ่งวิ เรียบร้อยฮะ เอาเป็นว่าได้มาประมาณ ยี่สิบ ลูกท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูซิ ผมเนี่ยจะได้ของดีหรือเปล่า เปิดประเดิมที่ลูกที่หนึ่ง มันไม่มี skip หรอ อ่ะเดี๋ยวขอเปิดอันนี้ไว้ด้วย เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เฉลี่ย โอ้โห ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใบพัด คืออันนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อื้อหือ มีอยู่ ยี่สิบ ลูกอ่ะ มันต้องได้สักอันหนึ่งแหละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดห้า อะไรเงี้ย ผมคิดว่ามันต้องมาสักอันหนึ่งแหละ ผมว่าผมเนี่ยไม่น่าจะมีโอกาสได้ ปีก ปีกมูล <chuckles> คือไม่น่าจะมีโอกาสได้ฮะ แล้วก็ใบพัดด้วย คือตอนนี้เนี่ยมันเหลือสองอันสุดท้ายละ คือผมได้เงินจนหลายหมื่นแล้วมั้งเนี่ย เป็นหมื่นแล้วมั้งเนี่ย เออ น่าจะเป็นหมื่นแล้วมั้ง คือได้เงินแบบว่าทุกรอบเลย อันนี้ เฮ้ย โอ้โห ห้าร้อย มันมาให้ลุ้นแล้วก็จากไป อันนี้อันสุดท้ายแล้วฮะ หมดนี่แล้วก็ไม่มีแล้ว หมดแล้ว หมดเลย ไม่เหลือแล้วจริงๆ สองร้อยห้าสิบ โอเค มีเงินอยู่ เก้าพัน ท่านผู้ชม จากการสุ่ม ยี่สิบ ครั้งเมื่อกี้นี้ อ่ะ โอเค อ่า อ่า ซื้อมา ซื้อมา มีอะไรอีกไหม อ่ะ บอลลูน อืม ซื้อหมด ใบพัด อ่ะ ถังน้ำมัน อ่ะ ปีก ซื้อหมด <chuckles> คือซื้อหมดนะฮะ เอาเป็นว่า ครั้งนี้จะเป็นการบินครั้งสุดท้ายของผมละ เดี๋ยวมาดูซิผมจะไปได้ไกลขนาดไหน เฮ้ย ยัง ยังมีอยู่อีกเหรอ เดี๋ยวมันยังมีอยู่อีกเหรอ เดี๋ยว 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 อ๋อ มันมีแต่มันเข้าไม่ได้แล้ว แล้ว แล้ว เดี๋ยว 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 ขอ ขอ ขอใหม่ ขอใหม่เลย <chuckles> เมื่อกี้ผมแบบไปปาดมัน อันนี้ อัน อันนี้จะไม่สนใจมันแล้วรอบนี้ อืม เหมือนว่าจะบั๊กอยู่นะ คือผมขอไม่เร่งความเร็วท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมเร่งความเร็วเนี่ย ผมคุมเครื่องบินของผมไม่อยู่นะฮะ มัน มันจะเร็วมาก ถ้าเกิดว่ามัน มันจะเร็วเกินนะท่านผู้ชม มันไม่ ไม่ไหวจริงๆนะฮะ เอาเป็นว่าตอนนี้ อืม ไปเลย เราจะทำลายสถิติ แปดหมื่นแปดพัน เมตรของผม ผมมีสถิติอยู่นะ แปดหมื่นแปดพัน เมตร ซึ่งในรอบนี้ผมจะทำลายสถิติ เอ้ย อันนี้เริ่มเร่งความเร็ว เริ่ม เริ่มแบบว่า ใช้ ใช้ความเร็ว อ่า โอเค คือต้องตั้งสมาธินิดนึง ไม่งั้นเนี่ยผม ผม ผมไม่รอด ผมไม่รอดแน่นอน อืม ตอนนี้มาที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ฮะ ไม่ ไม่น่าจะถึงนะ หรือว่าจะถึงวะ เออ เดี๋ยวขอลอง เอ้ย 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 โอ้ย เกือบโดนหญ้าเมื่อกี้นี้ อืม เฮ้ย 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 <chuckles> โอ้ย ชนไปหนึ่งที ชิบหายแล้วท่านผู้ชม ชนไปสองที โอเค ยังพอได้ฮะ สี่หมื่น โอเค ได้อยู่ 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 ตอนนี้เนี่ยกำลังเข้าสู่โซนหิมะ คือมันเร็วมากเครื่องบินของเราตอนนี้ โอเค ผมพยายามไม่เร่งความเร็วมัน เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมคุมไม่อยู่ท่านผู้ชม แล้วก็ค่อยๆไปเรื่อยๆ เฮ้ย ตอนนี้ยังพอได้นะ ห้าหมื่นสองพัน แล้วฮะ ไปให้ถึง แปดหมื่นแปดพัน สัก เก้าหมื่น คือผมน่าจะทำลายสถิติ เก้าหมื่น ได้ เออ แปดหมื่นแปดพัน ได้ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยๆไปก่อน แล้วก็มุมนี้ มุมนี้รอดปะวะ เออ โอเค ต้องค่อยๆตั้งสมาธินิดนึงท่านผู้ชม แล้วก็มามุมนี้ หกหมื่นสามพัน หกหมื่นสี่พัน ฮะ หกหมื่นสี่พัน แล้ว อืม มา อุ๊ย หกหมื่นหกพัน เจ็ดหมื่น ไหม เออ ผมคิดว่าถึงว่ะ ผมคิดว่าถึงอยู่ โอ๊ย ๆ เกือบ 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 เจ็ดหมื่น แล้วฮะ เออ มีความเป็นไปได้นะเนี่ย โอเค โอเค อืม อืม อ่า ไปเรื่อยๆ ตรงไปเรื่อยๆก่อน แหม มุมนี้ อุ๊ย คือป่านี้เนี่ยผมเกลียดมาก เพราะว่ามันจะมีไอ้เส้นยาวๆที่ผมเนี่ยมองไม่เห็นนะ มองไม่ทันน่ะ บางทีมันเร็วเกินนะท่านผู้ชม แปดหมื่นหนึ่งพัน แล้ว อุ๊ย มีโอกาสถึง เก้าหมื่น ท่านผู้ชม ตอนนี้ แปดหมื่นสี่พัน แล้วฮะ แปดหมื่นห้าพัน ไปเลย หนึ่งแสน เมตร ถึงปะวะ ถึง หนึ่งแสน เอ้ย แปดหมื่น โอ้ ทำลายสถิติไปที่เรียบร้อยฮะตอนนี้ สถิติใหม่ เก้าหมื่น แล้ว โอ้ my god สถิติของตัวเอง <chuckles> เก้าหมื่นสามพัน เอ้ย ถึง หนึ่งแสน นะเนี่ย ถึง หนึ่งแสน อยู่นะ โอ้ย โอ้ย ปืนใหญ่ ปืนใหญ่ ใจเย็นนะพี่ เอ้ย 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 ทางนี้ โอเค เก้าหมื่นเจ็ดพัน ฮะ เก้าหมื่นเจ็ดพัน อ่า แสนหนึ่ง แสนแล้ว แสนแล้ว อืม แสนหนึ่งไป แสนหนึ่ง แสนสอง น่าจะประมาณแสนสองถึงอยู่นะ เออ ตอนนี้มาที่แสนหก อืม แสนหกพัน แสนเจ็ด เฮ้ย โอ้โห โอ้ย พลาด พลาด เฮ้ย เค แสนหนึ่ง แสนหนึ่ง ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ตอนนี้เนี่ยมา โอ้ย ชน ชน ชนเส้นระยงระยาง อ่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ แหม โอ้ย กว่าจะถึงพื้น <laughs> นานมาก บอลลูนนี่ของดี เอ้ย ผมว่าไม่ ไม่รอดแล้ววะ ได้ถึงแสนสองท่านผู้ชม หนึ่งแสนสองหมื่น นะฮะ หนึ่งแสนสองหมื่น สตาร์ท คือเป็นความไกลที่ผมเนี่ยทำได้แล้วในตอนนี้ คือสถิติใหม่เลยนะ หนึ่งแสนสองหมื่นหกร้อยเก้าสิบเอ็ด ท่านผู้ชม ไกลมาก คือกว่าจะมาทำถึงจุดนี้ได้ คือต้องบอกเลยว่า ดู <chuckles> เครื่องบินของผมมันมีแต่ใบพัดอะตอนเนี้ย มีแต่ใบพัดนะฮะ มีแต่แบบว่าของตกแต่ง คือเครื่องบินลำนี้น่าจะมีบล็อกแค่บล็อกเดียวนะ ที่เหลือเนี่ยเป็นถังน้ำมันเป็นอะไรทั้งหมดเลยท่านผู้ชมเนี่ยเป็นปีกเครื่องบินเป็นอะไร <laughs> โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ